แล้วก็วลีชวนกลับบ้านนะครับก็ตามมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่งครับถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เจชนาธิปไม่มีชื่อลงเล่นแบบนี้นะครับแฟน BG บอกเอาบ้างไหมสมิธประกาศลาออกไปแต่ไม่ต้องกลับลำแบบมาริโอนะไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เผื่อทีมจะดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้คุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นนะครับไปเริ่มที่เจลีกกันหน่อยนะครับก็ไม่มีชื่อลงเล่นอีกแล้วนะครับสำหรับเจชนาธิปนะครับในเกมที่ต้นสังกัดของเขานะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยบุกไปโกงความตายครับเล่น10ตัวเนี่ยพลิกแซงเอาชนะคาชิมะแอลเลอร์สไปแบบสุดระทึกเลยนะครับ2-1นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดมันแล้วก็โอ้โหบีบหัวใจเป็นอย่างมากในเกมนี้เหลือเชื่อจริงที่ฟรอนตาเล่เนี่ยคว้า3คะแนนกลับออกมาได้นะครับซึ่งสถานการณ์ของชนาธิปเนี่ยก็เท่ากับว่าอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับเจเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆแล้วนะครับณเวลานี้นะครับเกมนี้11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยโทรุโอนิกิในแดนกลางเนี่ยใช้เรตาโอชิมะนะครับเจ้าชิมิตวากิซากะนะครับแล้วก็เขาทางโอนิกิเนี่ยให้ทางทาจิบาดาดะเนี่ยไปเล่นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับสำรองเนี่ยกลางก็เต็มไปหมดนะครับมีทั้งเซโกะแล้วก็ไดยะโทโนะนะครับซึ่งทำให้พื้นที่ของชนาธิปไม่มีเหลือเลยนะครับใน2เกมที่ผ่านมาไร้ชื่อทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับคือว่างานนี้ผมว่าแฟนฟุตบอลไทยเนี่ยเริ่มทำใจนะครับเพราะว่าคือถ้ามีชื่อนี่ก็ถือว่าจัดว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับถ้าไม่มีชื่อก็คือเป็นเรื่องปกติไปแล้วเพราะว่าชนาธิปเองเนี่ยก็กลายเป็นตัวเลือกท้ายๆไปแล้วนั่นเองครับสำหรับแดนกลางที่มันเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งผมเองก็โฉบเข้าไปดูคอมเมนต์แฟนฟุตบอลไทยนะครับตามเพจฟุตบอลต่างๆนะครับก็เหมือนเดิมครับด่ากันระงมครับแล้วก็วลีชวนกลับบ้านนะครับก็ตามมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่งครับถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เจชนาธิปไม่มีชื่อลงเล่นแบบนี้นะครับซึ่งก็คอมเมนต์เนี่ยไปทิศทางในหลากหลายเลยนะคุณผู้ชมนะก็ด่าโอนิกิบ้างนะครับบอกย้ายมาผิดทีมบ้างนะครับอยู่คอนซะก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเชียร์ให้ย้ายทีมก็มีนะครับเยอะแยะหมดนะครับซึ่งแฟนฟุตบอลไทยผมบอกได้เลยว่าไปหาอ่านได้ตามเพจฟุตบอลไทยนะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเจชนาธิปเนี่ยจะมีชื่อลงเล่นในเกมไหนนะครับแล้วก็จะสามารถเบียดลงเล่นได้หรือเปล่านะครับโอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงจริงนะครับสำหรับเจชนาธิปผมยอมรับเลยนะครับว่าเป็นงานลำบากจริงๆสำหรับเจชนาธิปผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยคงจะสู้ต่อนะครับคงไม่ท้อแน่นอนครับเขาก็พูดเสมอนะครับว่าการมาอยู่คาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยมันยากจริงๆแล้วก็การเบียดที่จะลงเล่นเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องแข่งขันกันสูงนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยดีกรีโปรไฟล์ฝีเท้าดีๆทั้งนั้นนะครับก็รอดูแล้วกันสำหรับเจชนาธิปว่าจะกลับมามีชื่อในเกมไหนอย่างไรนะครับอ่ะนั่นคือเจลีกนะครับอ่ะกลับมาที่บ้านเรานะครับไปดูไทยลีกกันหน่อยนะครับคู่ไฮไลท์เกมวันเสาร์นั่นเองนะครับก็เมืองทองกับ BG นะครับซึ่งอาถรรพ์ BG ไม่เคยบุกชนะที่ธันเดอร์โดมยังอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็เมืองทองเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะไป1-0นะครับโดยกดยิงประตูทีมเก่าทำงานครับเจริญศักดิ์วงกรที่ย้ายมาเล่นกับเมืองทองในเลกที่2ลงสำรองมาซัดประตูชัยทีมเก่าซะอย่างนั้นเลยนะฮะซึ่งเกมนี้เองนะครับลูกทีมของมาริโอเนี่ยเหนือกว่าทีมของแมตต์สมิธนะครับครองบอลมากถึง 61% เลยนะฮะคือ BG เนี่ยผมได้นั่งดูเต็มๆก็ ยังหาจุดลงตัวไม่ได้เลยฮะแล้วก็ทั้งเรื่องของวิธีการแล้วก็การจัดทัพก็ดูมีปัญหาเหมือนกันนะที่แน่ๆก็คือโดนแฟนวิจารณ์ทุกนัดนะครับส่วนฝั่งเมืองทองเนี่ยผมว่าโค้ชคู่ได้ผลนะหลังที่มาริโอประกาศลาออกไปแบบปลอมๆนะครับรอบที่2ปรากฏว่ากลับมารับงานอีกทีนึงเนี่ยชนะ2นัดแล้วก็คลีนชีท2เกมด้วยก็ถือว่าเป็น2เกมที่ยากด้วยนะครับทั้งการบุกไปชนะชลบุรีนะครับและการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ บี จี ได้นะครับก็ถือว่าแปลกดีเหมือนกันนะครับแฟน บี จี บอกเอาบ้างไหมสมิธประกาศลาออกไปแต่ไม่ต้องกลับลำแบบมาริโอนะไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เผื่อทีมจะดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งยังไงกันดีครับสำหรับ บี จี เลข2ผ่านมา5นัดในลีกเนี่ยชนะเกมเดียวนะครับแฟนบอล บี จี บอกประคองไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะตกชั้นนะครับไม่ใช่อย่าไปมุ่งแต่ลุ้นแชมป์บอลถ้วยมันก็ไม่เอาในลีกก็ต้องเน้นหน่อยนะครับสำหรับแมตต์สมิธนะครับงานนี้โดนโจมตีทุกทิศทางนะครับซึ่งกระแสแฟนฟุตบอลที่ยังไล่แมตต์สมิธเนี่ยยังแรงเหมือนเดิมนะครับก็รอดูสถานการณ์ต่อนะครับส่วนฝั่งมาริโอกับโจเซชั่วโมงนี้บอกเลยว่ากู้ศรัทธากลับมาได้หน่อยนะครับก็ลุ้นทำอันดับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเมืองทองในฤดูกาลที่เหลือนั่นเองนะฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ